ยารักษากระดูกทับเส้น ทานยายังไง หายปวดได้ไม่ต้องผ่าตัด สวัสดีครับกับผมอีกครั้งกับผมครับหมอซันครับนายแพทย์อนันต์ชาติสิริพนาครับไม่อยากผ่ามาหาหมอซันครับคลิปนี้ครับหมอจะบอกวิธีการทานยารักษากระดูกทับเส้นครับว่าทานยายังไงให้หายปวดโดยที่คุณไม่ต้องผ่าตัดครับเช่นเคยครับไม่เป็นคุณคาดคลิปดีครับสำหรับที่ช่องของ YouTube คุณสามารถกด Subscribe ที่หมอซันหมอฝังเข็มสำหรับที่ช่อง Facebook คุณสามารถกดติดตามที่ drsun หรือหมอซันนะครับคลิปนี้ครับหมอมาพูดถึงเรื่องการทานยาครับซึ่งทานยาเนี่ยเป็นคลิปที่หมอซันพูดมาหลายคลิปแล้วแต่เชื่อไหมครับว่าหลายๆคนนะที่มาหมอซันที่คลินิกยังไม่รู้เรื่องนี้ฮะเพราะฉะนั้นผมมาชี้แจงแถลงไขในประเด็นนี้ครับหากคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีปัญหาเรื่องการปวดหลังร้าวลงขามีปัญหาเรื่องกระดูกเส้นประสาทเป็นกระดูกสันหลังเสื่อมเป็นกระดูกคอเสื่อมเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มีปัญหาเรื่องกระดูกเส้นประสาท วันนี้ครับผมมีตัวอย่างคนไข้ให้ดูครับ นี่ครับนี่ก็เป็นไข้คนหนึ่งครับนี่ผมดูอันนี้นะฮะ สวัสดีครับคุณหมอหลังจากที่ทานยาคุณหมอไปอาการปวดดีขึ้นมากในรอบ 8-9 เดือนที่มีการปวดอย่างแรงครับตอนนี้มีการปวดยังมีเวลาบ้างในเวลานอนปวดบั้นเอวนะครับและมีการชาเจ็บที่เท้าอยู่แสบร้อนเวลาเดินนะฮะมีอยู่แต่ไม่รุนแรงเหมือนกับ 8-9 เดือนก่อนตอนนี้สามารถนั่งทำงานและยืนเดินได้แบบหายใจเต็มปอดไม่ต้องปวดเกร็ง เห็นไหมฮะนะฮะ นี่คนหนึ่งครับ ถ้าคุณมีแผนเรื่องการชาลดลงเยอะค่ะปวดร้าวเหลือเป็นบางวันนะครับทำงานได้บ้างแล้วนะฮะอยากจะขยันเกินไปนะครับตอนนี้นอนหลับได้ดีขึ้นตั้งแต่อาการปวดหายค่ะและแอบไปเที่ยวทะเลมาด้วยค่ะ คุณเห็นอะไรไหมครับคุณเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเห็นนะทุกคนอาการปวดดีขึ้นครับนะอีกต่อไปฮะนี่อีกเคสนึงครับวันนี้ผมให้ดู3เคสเลยนะ สวัสดีคุณหมอนี่ตามคุณหมอรักษาการรักษากลุ่มเส้นนะครับหมอนร้าว ที่มีหมอนขึ้น ร้าวนะเขียนว่าหมอนร้าวขึ้นคอมือขวานะพอได้ความรู้ที่หมอซันบอกนะครับก็ไปเพิ่มยาแก้ปวดเส้นประสาทครับอาการดีขึ้นมากครับแต่ต้องรักษาต่อ เห็นไหมนี่เป็นคนไข้หลายๆคนครับที่รักษากับหมอซันครับโดยให้หมอซันจัดยาให้ เพียงแค่คุณเข้าใจว่าการกินยาทำยังไงให้มันหายปวด วันนี้ผมจะมาชี้แจงในประเด็นที่คุณไม่เข้าใจหรือคุณควรผิดพลาด แล้วทำให้คุณไม่หายปวดก่อนนึกภาพว่าคนส่วนใหญ่ครับเวลาคุณไปหาเรื่องการปวดหลังไปดูเส้นทำไงครับคุณไปเดินไปร้านขายยาใช่ไหมฮะ คุณไปร้านขายยาแล้วคุณก็ไปขอซื้อยาแก้ปวดพอคุณกินคุณรู้สึกเหมือนอาการดีขึ้นครับแต่เชื่อไหมครับว่าร้อยละ 80-90% ร้อยละดีขึ้นแต่แค่ว่าดีขึ้นครับแต่ไม่ได้หายครับ นึกภาพว่าวันนี้ผมจะทำให้คุณหายปวด ต้องบอกก่อนนะฮะในวงเล็บถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้ตั้งแต่แรกคุณรักษาแต่แรกผมรับกันว่าคุณหายปวดแต่ถ้าคุณเป็นลักษณะเป็นมานานแล้วอาจต้องใช้เวลานิดหนึ่ง เคลียร์นะนี่ฮะเห็นไหมพอเขาไปทำไปเขาไปกินยาปั๊บมันก็เหมือนจะดีขึ้นสักพักพอหมดยากลับมาปวดใหม่พอดีขึ้นหมดยากลับมาปวดใหม่ครับผมบอกเลยครับว่าคุณไม่ใช่คนแรกครับผมเจอคนไข้อย่างนี้หลายคนครับเป็น10เป็นร้อยเป็นพันคนแล้วที่มีปัญหาเรื่องเส้นแล้วไม่เข้าใจเรื่องการกินยา นึกภาพว่าจาก3เคสนี้คุณก็เห็นว่าบางคนมีการปวดเกร็งบางคนมีการปวดร้าวบางคนมีการชาหลักการรักษาครับมีเพียงแค่3ข้อนะครับ นี่คือหลักการกินยาที่ผมใช้ตลอดนะครับและผมได้แบ่งปันในคอร์ส icare4 ด้วยเรื่องการกินยาดูภาพไหมฮะเห็นไหมฮะถูกไหมฮะการกินยาเป็นส่วนหนึ่งครับที่คุณจะใช้ในการรักษาคุณเส้นได้นะอันที่2เรื่องการฝังเข็มลดความเสี่ยงแต่วันนี้ผมจะพูดเรื่องการกินยาที่คุณเข้าใจ เพื่อคุณจะได้ไปจัดการให้หายปวดก่อนและคุณเตรียมเลยครับตอนนี้ใครที่มียาอยู่คุณเอายาที่คุณมีอยู่ครับมาเช็คเลยนะว่าตรงที่หมอซันบอกหรือเปล่า หลักการกินยามีทั้งหมด3ข้อครับข้อที่1ครับคุณต้องกินยาให้ครบครับให้ครบมีอะไรบ้างคือมีพารายาคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่สเตียรอยด์และก็ยาแก้ปวดเส้นประสาท นึกภาพมาคนส่วนใหญ่ไปร้านขายยาคุณซื้อยาอะไรมากินครับส่วนใหญ่ไม่คลายกล้ามเนื้อก็เป็นยาคลายเส้นไม่คลายเส้นก็เป็นยาแก้ปวดไม่แก้ปวดก็เป็นสเตียรอยด์ไม่สเตียรอยด์ก็จะเป็นยาชุดซึ่งพวกนี้ก็คือยาแก้ปวดที่มีสเตียรอยด์อยู่ดี ถามว่ากินแล้วดีขึ้นไหมครับดีขึ้นแน่นอนครับแต่พอคุณกินยาแล้วหมดพอหมดยาปั๊บอาการปวดคุณจะเป็นมากขึ้นและเป็นมากกว่าเดิมด้วย นึกภาพว่าแต่สิ่งที่คุณขาดไปแล้วคุณไม่เคยมากินแล้วคุณไม่เคยมาเช็คนั่นคือยาแก้ปวดเส้นประสาทครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้คุณลองเช็คยาที่คุณมีอยู่ตอนนี้ฮะ ว่ามียาตัวนี้หรือเปล่า ถ้าไม่มีผมบอกเลยว่านี่ผิดตั้งแต่ข้อแรกแล้วประตูบานแรกในการหายปวดคุณหายไปแล้วฮะนึกภาพว่าหรือถ้าหายก็แค่แบบเหมือนจะหายนะแต่ไม่หายครับ เคลียร์ไหมฮะเพราะฉะนั้นหลักการกินยาคุณต้องมียาแก้ปวดเส้นประสาทผมจะพูดตลอดในคอร์ส icare4 ที่ผมสอนครับว่ายาแก้ปวดเส้นประสาทคือพระเอกครับถ้าคุณขาดยาตรงนี้ครับยังไงอาการปวดคุณไม่ดีขึ้นแน่นอนครับอย่างมากก็คืออาจจะบรรเทาแค่วัน2วัน นึกภาพไหมฮะเนี่ยล่าสุดมีคนไข้เนี่ยกำลังฝังเข็มกับหมอซันอยู่เนี่ยบอกแค่กินยาที่หมอซันจัดให้ตอนนี้คือเดินป๋อเลยเบาเลยครับ ถูกไหมแต่พอดีว่าเขาชะล่าใจไปหน่อยนะเขายังไม่ได้วิธีการถอยยาอันนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันโอเคเนาะเพราะฉะนั้นการกินยาข้อที่1คือคุณต้องกินให้ครบ พารา คลายกล้ามเนื้อ ยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่สเตียรอยด์ยาแก้ปวดเส้นประสาทเคลียร์นะถ้าใครเคลียร์พิมพ์ว่าให้ครบมาครับข้อที่2ครับคุณต้องกินยาให้ถูกครับหลายคนนะติดปัญหาหมอซันถ้าเป็นโรคหัวใจกินยาจะมีปัญหาโรคหัวใจหรือเปล่าหมอซันกินยาแล้วมีปัญหาเรื่องตับเรื่องไตกินได้ไงโอ้ยกินนานๆจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า นึกภาพไหมผมเชื่อหลายคนครับหลายๆคนกังวลมากบางคนมันจะบอกหมอซันว่าเนี่ยยาคลายกล้ามเนื้อตัวนี้เขาบอกห้ามกินเกิน5วัน ผมบอกมาจากไหนคนไข้หมอซันบางคนที่เป็นเรื้อรังกินมาเป็นเดือนเป็นปีผมยังเคยเจอเลยนึกภาพว่านึกภาพครับเพียงแค่คุณไม่เข้าใจคำว่าให้ถูกแล้ว ให้ถูกคือคุณต้องดูคำว่ายาที่คุณกินมันเหมาะสมกับคุณหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นโรคตับคุณเป็นโรคไตยาบางตัวคุณก็ห้ามใช้ ผมเปรียบเทียบง่ายๆกลุ่มยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ ยาแก้ปวดถ้าคุณเป็นโรคไตสำหรับผมผมไม่จ่าย ยังไงผมก็ไม่จ่ายเพราะมันมีผลอันตรายกับไต นึกภาพอะครับแต่ถ้าคุณอายุ20กว่า30กว่าไม่ได้มีโรคประจำตัวโรคไตอะไรคุณอยากกินก็กินไม่ได้เสียหายอะไรเพราะมันให้ครบไงฮะ เคลียร์ไหมหันไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องเช็คก่อนครับว่าวันนี้คุณมีปัญหาโรคประจำตัวอะไรบ้าง หรือบางคนหมอซันบอกเคยเจอเคสเป็นโรคหัวใจเนี่ยแล้วกินแล้วจะมีผลกับหัวใจเปล่าเชื่อไหมครับว่าหลายคนไม่รู้ว่ายาแก้ปวดบางตัวทำให้ความดันสูงและทำให้คุณเป็นโรคหัวใจได้ ผมเคยเจออีกเคสหนึ่งครับคนนี้มาฝังเข็มหมอซันเหมือนกันคนนี้กินยาแก้ปวด เหมือนจะดีนะแต่กินไม่ครบ เหมือนจะดีนะใช่ไหมมาฝังเข็มหมอปรากฏว่าแล้วกินไปกินมาไปเจอรู้พอเขามาเล่นเข้ามาเรียนในคอร์ส icare4 รู้เลยว่าเอ้าความดันสูงเพราะกินยาแก้ปวดตัวนี้ผมก็เจอมาแล้ว เพราะฉะนั้นให้ถูกก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเช็คเลยครับว่ายาตัวนี้เหมาะกับคุณหรือเปล่าไม่งั้นคุณลองถามเภสัชกรถามคุณหมอที่คุณรักษาดูก็ได้ นึกภาพอะฮะเคลียร์ไหมฮะเคลียร์ไหมครับนะแต่ถ้ามุดคนที่เขามาสั่งยากับหมอซันผมจะดูเลยครับว่าคุณมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าซึ่งผมจะต้องจ่ายยาให้มัน match กับคุณอยู่แล้ว นะครับอันที่3ครับให้ถึงครับนี่อันนี้ก็เป็นอีก point นึงฮะผมบอกเลยนะเมื่อกี้คุณให้ถูกแล้ว 70% 80% เป็นอาการดีขึ้น 20% ถึง 130% บางคนอาจจะแค่แบบเอ้ยมันเหมือนจะดีแต่มันจะเหมือนจะไม่ดีเนี่ยนี่แหละฮะประเด็นมันคือให้ถึงฮะ คำว่าให้ถึงวันนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณกินยาครบที่หมอซันบอกทุกอย่างนะทำไมคุณยังไม่หายนั่นแสดงว่าคุณกินยาแก้ปวดไม่ถึงครับ ฟังอีกนะฮะให้ครบให้ถูกให้ถึง ถ้าคุณกินและคุณยังปวดอยู่หรือยังไม่อาการปวดคุณยังไม่แบบชัดเจนอ่ะแสดงว่าคุณยังกินยาไม่ถึง เห็นไหมเมื่อกี้ที่ผมให้คุณทุกคนดูเห็นไหมพอกินยาถึงปั๊บนะฮะพอกินยาถึงปั๊บอาการปวดคุณก็ดีขึ้นเลย นึกภาพอะครับมันอีกข้อนึงผมกินยาให้ถึงถามว่าให้ถึงกินยังไงล่ะคุณต้องปรับปริมาณยาเพิ่มขึ้น หมอต้องปรับทุกตัวเลยเหรอปรับแค่บางตัวครับ ถ้าในคอร์ส icare4 คอร์สที่ผมสอนเรื่องการแก้ปวดโดยใช้ยาเนี่ยที่หายไปมากกว่า 200-300 คนแล้วเนี่ยที่ราคาหายคนอาการดีขึ้นเนี่ย ผมบอกเลยว่าตัวที่พระเอกผมใบ้ให้นะตัวพระเอกเป็นเคล็ดลับเลยนะทุกคนเป็นเคล็ดลับเลยฮะตัวที่ให้ถึงคือคุณต้องปรับยาแก้ปวดเส้นประสาทให้ถึงครับผม นึกภาพไหมฮะ เคลียร์ไหมฮะ โอเคไหมถ้าใครทันขอหัวใจรัวๆถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมากพิมพ์ว่าดีมากๆมาให้หน่อย นะพิมพ์ว่าดีมากๆมาให้หน่อยเพราะฉะนั้น key สำคัญมากๆเลยในการที่คุณจะให้ถึงคือเคล็ดลับครับยาแก้ปวดเส้นประสาทต้องให้ถึงผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนไม่ได้มีใครไม่เคยมีใครรู้เรื่องนี้ แต่วันนี้คุณฟังคลิปนี้คุณต้องรู้แล้ว คำถามเรื่องการกินยาต้องไปถามหมอซันแล้วเพราะผมตอบมาหลายคลิปแล้วและคลิปนี้ขอมามันเน้นมาขยายความให้ทุกคนเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นส่วนหนึ่งของคอร์ส icare4 ที่หมอซันได้แบ่งปัน และเป็นหนึ่งคอร์สที่ทำให้คนหายปวดเป็นคอร์สออนไลน์ที่แบบคุณอยู่เกาหลีก็หายได้คุณอยู่อเมริกาก็หายได้ที่เข้ามาเรียนคอร์สนี้และคุณหายปวด นึกภาพว่าคุณแค่เอาหลักการ3ข้อนี้ไปใช้ เคลียร์ไหมฮะ เคลียร์ไหมครับถ้าใครสนใจที่จะเรียนคอร์สนี้ผมแนะนำเลยคุณเข้ามาเรียนเถอะเพราะความรู้นี้จะอยู่กับคุณไปจนวันตายมันจะไม่ได้หายไปไหนบางคนเอาไปเรียนรู้คอร์สนี้แล้วเอาไปใช้แบบไปดูแลตัวเองไปดูแลญาติไปดูแลแม่อาการปวดดีขึ้นบางคนอยู่ต่างประเทศบอกไม่สะดวกมารักษากับหมอซันที่บางปะกงหมอซันอยู่ไกลไม่เป็นไรเลยฮะ ผมบอกคุณทุกอย่างในคอร์สนี้ มีคนถามหมอซันทำไมไม่เอามาบอกในหน้าเพจยาบางตัวบอกไม่ได้ ทำไมบอกไม่ได้ถ้าผมไม่บอกล่ะครับว่ายาตัวนี้มันไม่เหมาะกับคุณที่เป็นโรคนี้ยาตัวนี้เหมาะกับคุณที่เป็นโรคนี้ถ้าผมบอกยาทุกตัวสิ่งที่เกิดขึ้นครับผมต้องรับผิดชอบแต่คนที่อยู่ในคอร์สนี้ก็เป็นคนไข้ของผมอยู่แล้ว นึกภาพไหมทุกคนหรือว่าผมจะพยายามถ้ามีอะไรจะปรึกษาผมได้อยู่แล้วผมจะได้ดูแบบเหมือนเป็นไกด์ให้อะทุกคนนะฮะแต่จริงๆแล้ว ไม่จำเป็นก็ได้ครับถ้าคุณไม่สะดวกที่จะเรียนคุณสามารถเอาคลิปนี้คุณทำตามที่คลิปหมอซันบอกไปเช็คดูว่าคุณมียาให้ครบให้ถูกให้ถึงหรือยัง ถ้าคุณกินยาให้ครบคือยาสีตัวที่ผมบอกพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดเส้นรอยยาแก้ปวดประสาทเช็คสิถูกหรือยังโรคประจำตัวคุณมีปัญหาอะไรไหมถึงไหมเราค่อยๆปรับยาเพิ่มรับรองครับอาการคุณจะดีขึ้นเหมือนกับคนไข้ที่เมื่อกี้หมอซันให้ดูหลายๆคนนะนี่ฮะ หรืออย่างคนนี้ปรับยาก็สุดท้ายพอให้ถึงอาการชาก็หายอาการปวดก็หายเห็นไหมทุกคนหลายๆคนก็ดีขึ้นหมดนะครับนั่นหลายๆคนก็ดีขึ้นหมดครับเพราะฉะนั้นครับ เนี่ยคุณลองไปใช้ดู นะฮะโอเคนะครับเช่นเคยครับเพื่อเป็นการที่คุณพลาดคลิปดีสำหรับช่อง YouTube คุณสามารถกด Subscribe ที่หมอซันหมอฝังเข็มสำหรับที่ช่อง Facebook คุณสามารถกดติดตามได้ที่ drsun หรือหมอซันนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรหรืออยากจะให้หมอซันช่วยอะไรหรือสนใจคอร์ส icare4 นะครับคุณทักมาที่ Line แอดนะ drsun นะฮะ drsun นะครับเดี๋ยวให้หมอซันช่วยดูยาให้อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ครับผมจะมีลิงก์นะครับหรือเป็นคลิกนะที่คุณสามารถกดไปคลิกนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการที่ให้ครบให้ถูกให้ถึงอย่างละเอียดผมบอกเลยเป็น teaser นะฮะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการกินยาที่คุณเอาไปเช็คไปดูเลยมันจะละเอียดกว่านี้นะฮะแล้วถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้โอเคไหม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับและคลิปนี้ผมมาบอกแล้วครับว่า ทานยาแก้ปวดกระดูกเส้นทานยายังไงให้หายปวด และบอกเลยครับ 80% ถึง 90% ครับถ้าคุณทานตามนี้ทั้งที่คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องมาฝังเข็มกับหมอซันกันเลยก็ได้นะ ทั้งที่คุณอาจจะยังไม่จำเป็นต้องมาฝังเข็มกับหมอซันเลยก็ได้นะ เชื่อเลยครับว่า 70-80% อาการปวดคุณจะดีขึ้นและคุณไม่ต้องผ่าตัดครับ สุดท้ายนี้ขอฝากกันแบบนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปไม่อยากพามาหาหมอซันนะครับสวัสดีครับผม